สวัสดีครับ วันนี้กอล์ฟโซล่าเซลล์ มานำเสนอ Inverter on Grid ขนาด 5 กิโลวัตต์นะครับ Inverter on Grid ขนาดตัวนี้ใช้แผงของ BQ Solar นะครับ 420 วัตต์จำนวน 12 แผงนะครับ แบ่งเป็น string ละ 6 แผงจำนวน 2 string นะครับชุดนี้ Inverter ชุดนี้ มีระบบกันย้อน มีตู้ combiner box ให้ ในตู้ combiner box ก็มีอุปกรณ์ก็คือมีเบรกเกอร์ทางด้าน AC DC มี Surge Protection ให้ ในตู้ combiner box ชุดนี้นะครับ ที่พิเศษที่สุดเลยก็คือตอนนี้ในตู้ combiner box ก็คือจะมีมิเตอร์จานหมุนนะครับ มาช่วยดูในจำนวนการผลิตไฟของ Inverter ด้วยครับ พร้อมกับติดตั้งกันย้อนให้ทางลูกค้า ไว้ว่าเหอะไว้ดูนะครับ แล้วก็มีแอปไปดูผ่านแอปพลิเคชันนะครับ Inverter ชุดนี้ ประหยัดค่าไฟได้ 2,500 ถึง 3,000 บาทต่อเดือนนะครับ ทีมงานได้ติดตั้ง ใช้เวลา 2 วันในการติดตั้งครับ พร้อมกับเดินท่อเฟกกันน้ำลงมา ข้างล่างเพื่อที่จะมาหาตู้ combiner box ข้างล่าง ไม่ได้ใช้ท่อพลาสติกนะครับ อันนี้เดินเป็นแบบมาตรฐานเลย มีการลงระบบกาวให้เรียบร้อยครับ อันนี้เป็นภาพมุมสูงเรามาเก็บภาพให้ดู สนใจก็ติดต่อได้นะครับ 065-898-7859 ช่างกอล์ฟนะครับ